เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ คือไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป แล้วก็เอ่อเราสามารถจัดเวลาของตัวเราเองได้ ก็คือใครสะดวกมามาทบทวนช่วงไหน ก็คืออาจจะมาทบทวนก่อนเข้าคลาสเรียนนะคะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ยาวมากเกินไป ก็คือเป็นเป็นเน้นเอาเนื้อหาที่กระชับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงอะค่ะ อันนี้จะได้เป็นเป็นเกร็ดความรู้แล้วก็เป็นเคล็ดลับที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยอะค่ะ แต่ว่าอันนั้นคือบางเรื่องก็ดูแบบดูยืดยาว หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะเรียนในคลาสยาวๆแล้วก็จะดูแบบน่าเบื่อ แต่ว่าอันนี้เนี่ยสมมติว่าตรงไหนที่เราแบบต้องการเน้นหรือว่าที่ต้องการสนใจเนี่ยเราสาสามารถ repeat ที่จะแบบที่จะกดฟังซ้ำอะไรอย่างเงี้ยได้อะค่ะ ก็ไม่นะคะ เพราะว่าโดยโดยทั่วไปเนี่ยพอพอเรียนจากวิดีโอก็จะกลับไปอ่านเองอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะต้องกลับไปทบทวน ก็ไม่ได้มีผลอะไรอ่าเนื้อหาค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์แล้วอะค่ะ เพราะว่าก็จะมีอาจารย์เขาก็จะมีหนังสือประกอบให้ด้วย ก็อาจจะเป็นการอ่านหนังสือที่อาจารย์ให้มาเนื้อหาคร่าวๆมาก่อนแล้วพอมาฟังกับวิดีโอมาดูกับวิดีโอแล้วก็จด short note เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเข้าใจมากขึ้น รวมไปถึงก็ทำแบบฝึกหัดที่อาจารย์ให้ด้วย ได้มากเลยเพราะว่าพอมาทำแล้วก็จะรู้ปัญหาเลยว่าเรื่องอะไรที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรที่เราที่เรายังขาดไปแล้วเราจะได้กลับไปย้อนอ่านแล้วเราก็กลับมาดูใหม่อะค่ะมันก็เป็นเหมือนการทบทวนย้ำเข้าไปอีกค่ะ